ทุกคนวันนี้เราเปิดคลิปด้วยความดูเดือดนะคะ เมื่อกี้คลิปเป็นปัญหานะ ผมก็เลยลบคลิปออกไปแล้วคลิปเมื่อกี้นี้ผมกำลังอ่านอยู่ มันมีปัญหาสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องไปแก้ไขนะครับผมไปแก้ไขนานอยู่แหละ อาจจะโดนรายงานให้ทุกคนโอ้ผมจะต้องเล่น Free Fire ต่อไปนะ โอ้ไม่ก็สองนัดตายเลย โอ้ทุกคน เปิดคลิปด้วยความดูเดือดจริงๆ โอ้โห เปิดคลิปด้วยความดูเดือดแบบนี้ ใครชอบครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและก็เปิดคลิปด้วยความดูเดือดเอิดพระนะฮะ
Savor every
ยังมีหน้ามาขำอีกนะพี่พี
ขอของหน่อย
ด้วยเกียร์เขาก็ ก็คือ หัวหน้าแก๊งสายหาข้าจะจัดการเจ้าศัตรูที่ขวางหน้าของข้า ผมคือหัวหน้าแก๊งสายฮาเด็กแก๊งสายฮามีหลายคน ผมคือพลตัดต่อและหัวหน้า แต่กองคันเทพก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละครับคันเทพ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โหไม่โดนแล้วครับทุกคนเรายิงหัวไม่ค่อยเป็นนะ อู้สองนัดสองนัดเกาะแตกครับไปเลย อยากบุกก็บุกไม่อยากบุกก็ก็ยอมแพ้ อ่ะหัวแตก นี่ก่อนเพื่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเพื่อนอุ้ย ไอ้วะ อุ้ย อุ้ยระเบิดทุกคนระเบิดโอ้ย มันสเต็ปมันดีจังหวะ เปิดมาแล้วก็แพ้เหรอเปิดมาด้วยความดุเดือดเราจะแพ้เลยใช่ไหม ก็ก็เป็นสายแพ้นะทุกคนผมก็ไม่ค่อยเอาวุธที่มันแบบดีๆไปไอ้นี่ทุกคนนะครับเพราะว่าเราก็จะแพ้ส่วนใหญ่นะ ผมก็จะยิงไม่ค่อยอันนี้นะครับเวลาผมเล่นนะ มันไม่ค่อยเสถียรมือผมว่าผมจะเล่นยังไงผมก็แพ้ทุกคน ผมไม่ใช่สาย Free Fire ของเชล่อ่าเราก็จะเปลี่ยนเกมถ้าเกิดเราไม่ใช่สาย Free Fire แต่คลิป Free Fire คนดูเยอะทุกคนผมก็อยากรู้ว่าคลิป Blox Fruits จะมีคนดูเยอะหรือเปล่าเยอะหรือเปล่า คนเล่นสี่พันกว่าคนแต่ Free Fire คนโหลดดาวน์โหลดโอ้มันก็ยังน้อยกว่าผมอยากรู้ว่า Blox Fruits เนี่ย นี่หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็น คลิปคลิปหน้าจะรัวนะครับทุกคนใครอยากดูก็ ก็ตอนผมบอกก็ทุกคนก็แบบดูกันหน่อยนะครับ
เดอะแก๊งสายฮา channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
มา เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมก็อยากให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไวๆหนึ่งพันก่อนเถอะ เอาหนึ่งพันให้รอดกันนี้ครับแขกรับเชิญของเราก็คือเออนั่นเอง โอเคแขกรับเชิญของเรานะครับ ขอรับของกันนะเอิญ อ๋อคลิปนี้ก็จะดูน่าเบื่อไหมไม่น่าเบื่อหรอกมันเป็นคลิป free fire ไป มัวอะไรบอกมาบทมาด้วยความดุเดือดเราก็จะจบด้วยความดุ เดือด มา แต่งชุดนี้ครับนี่ผมได้มานานแล้วสี่ห้าปีเอ้ยไม่ใช่สองสามปีแล้วครับทุกคนคลิปอันนี้นะ ไม่ใช่คลิปดิแผนนี้ มันเคยมีแจกในโหมดพุชพุทมันจะแจกแจกคริสตัลนะเราก็เอาคริสตัลนะไปแลก ก้อนคริสตัล คริสตัลไปแลกก้อนคริสตัลเออ โอเคคริสตัลไปแลกก้อนคริสตัลเข้าใจดี อ่าแป๊บ ไม่ต้องทำอะไรมากครับทุกคนนี่ตรงนู้นมีคนอยู่ข้างเอิญแล้วก็ปาระเบิดไปอ่ะ อุ้ย ไอ้วะ ไม่มีระเบิดครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องถอยแล้ว ไหนๆก็เราก็จะจบแล้วทุกคนเราก็จะบวกเลยแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ยอ้าวโหย ความไก่ของผมนะครับทุกคนก็รู้อยู่ ผมมันไม่เก่งอะไรเลย Free Fire มันไม่ใช่เกมของผมครับทุกคน เล่นได้นะจ๊ะแต่ไม่เก่งนะ อ้าวเนี่ยมันคุณก็หาใครไม่ค่อยจะเจอหรอก เล่นซ่อนแอบเวลาผมเล่นซ่อนแอบอ้าตายอีกแล้ว ดูกันว่าเออจะรอดไหมเออน่าไม่น่ารอดเหมือนกันโอเค เวลาผมเล่นซ่อนแอบกับใครนะผมก็จะหาเขานานกับคนอื่นนะครับเพราะว่าผมแอบกากผมก็หา อ่ะ แล้วพูดอะไรเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของเรานะเราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทุกคนเราก็จะไปเล่น spoil นิดหนึ่ง ผมก็อยากเล่น Blox Fruits นะอาจจะมีซีรีส์ Blox Fruits ฟาร์ม Blox Fruits นะครับทุกคน นี่ Blox Fruits ผมก็ฟาร์มไปถึงเลเวลสามร้อยสี่ร้อยแล้วนะ โอ้ตัวตัวแรกเลยเหรอ มันยิงไม่ได้อ้าว นี่ ทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเว้ย แรงใหญ่จะรอดไหมเนี่ยอ่ะแรงบีบีซีแล้วกันทุกคนนะ เออ จบไปไวไปคลิปนี้ จริงๆเราไม่ค่อยมีความชนะหรอก ผมชื่อพีพี อ่ะ free Fire ไม่ค่อยจะชนะเลย Blox Fruits ก็น่าจะแบบฟาร์มยากนะ เอ้ยเอ้ยยังตึงเอ้ยยังตึง ระเบิดพิเศษไป ตอนนี้มันเห็นคนนะ เออมันขึ้นมาแล้วเออมันขึ้นมาแล้วเออมันขึ้นมาแล้ว การระเบิด ขอโทษขอโทษขอโทษ อุ้ยมันไม่โดนว่ะ โอ้ย มันยิงโดนได้ไงอ่ะ เอ้ยปูไปเอ้ยเอ้ยรู้รู้ ไม่เรื่องนี้เรารู้ก็มา อีกแหละ เปลี่ยนซีรีส์ไหมเป็นซีรีส์ Free Fire เป็นซีรีส์ยิงทะลุนะครับเราก็ไม่อยากบ่นแล้วเราไม่ไอ้ทางนั้นเราเล่นเท่าที่เราเล่นได้ เล่นเกม Free Fire ในรอบหลายวัน มันก็ไม่ค่อยอยากทำคลิปเกมเพราะว่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะหัวร้อนนะครับ ประมาณนี้แหละครับ มันจะไม่สนุกอ่ะผมแพ้ทุกคนผมก็ไม่อยากทำคลิปเกมหรอกเกมคลิปเกมไม่ค่อยอยากทำ คลิปเกมนะมันไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ แต่คลิปแบบกิจวัตรประจำวันของผมนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำผมก็ต้องทำหน้าปกเลยใช่ไหมอ่า บ่นเยอะจริงๆ พี พี นี่เอาเลยเอิญ หมด ซี วี ซี เราจะลุยไปตายกันนะ เลยไม่ค่อยโหดเลยอะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเล่นไม่เก่งนะ เราจะเอาพลังแห่งแสงนะครับผมเอาตอนแรกเราก็แพ้ละ สองก็แพ้ที่สามก็แพ้อยู่ดิ อ่ะเราก็เราก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นนะเพราะว่าผมมันก็จะมีแต่แพ้ แล้วก็แพ้นะครับแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคน เห็นความแพ้เลย
I will not let madness consume.
มันก็มีแพ้มีชนะเนาะไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทุกคนก็อยากเห็นผมชนะใช่ไหมเวลาผมเล่นน่ะ
Between me.
แต่ผมก็แพ้ ผิดหวังในตัวตัวเอง ที่ดื้อดื้อร้องเพลงไปเลย เศร้า คลิป Free Fire มันปกติจะเป็นคลิปยาวอันนี้ไม่คลิปยาวแหละ และเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป Free Fire บ่อยในช่วงนี้ ลงบ่อยลงเยอะก็มีคนดูเยอะนะตอนนี้ก็บักบักใน Free Fire เป็นตอนนี้มันเริ่มเออเออ พอพูดแบบอย่างนี้นะพอพูดแบบเป็นคำอย่างนี้นะมันเออตอนนี้เกม Free Fire มันเลื่อน มันเลื่อนไม่ค่อยไปตอนเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ ต้องเวลาผมเลื่อนหมุนนะทุกคนผมเลื่อนต้องเลื่อนหลายรอบนะ อ่ะหัวแตก เลื่อนหลายรอบอะหรือไป reset อะไรหรือเปล่า เอาไป อ่ะตาย โอเคเดี๋ยวเราไปปรับดิ เออมันตอนที่บอกก็เต็มแล้วเนี่ย
I am the whispering shadow and the roaring flame.
ผมก็มีเพื่อนที่ทำ YouTube อยู่นะครับ ชื่อ ชื่อช่องชื่อว่านะผมก็ฝากช่องไปตอนคลิปผัดกะเพราแล้วนะ ชื่อช่องชื่อว่า I am Thailand S D X D อ่ะ ชื่อ อ่านออกกันหรือเปล่า ผมพูดชัดหรือเปล่าเป็นคนพูดรัวนะครับ พูดมาก พูดรัว พูดเสียงดัง ก็คือการพูดผมคือแบบ เออมันก็ไม่พูดไม่รู้เรื่องอะทุกคน มันพูดแบบรัว แล้วเข้าใจคนเดียวทุกคน คนอื่นไม่เข้าใจ แม่เข้าใจ แต่คนในครอบครัวทุกคนไม่เข้าใจต้องบอกพูดช้าๆลูกพูดช้าๆนะ ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเพราะว่า ก็คนมันพูดรัวนิสัยนี้มันจะแก้เข้าไปไม่ได้ทุกคนเราจะพูดช้าไม่ได้ไง มันเป็นแล้วมันเป็นเลยนะขนาด เกิดเราเกิดมาแล้วเราอ้วนเราก็จะอ้วนอย่างนั้นแหละนะ อะไรประมาณนี้ ไหน
เยี่ยมเลย
อ่ะมันกดออกเฉยเลย เออเออบักให้เต็มที่เลย ขอเราไปอ่าโอเค ขอได้กดใส่ไหมครับอนุญาตก่อน
ขอของหน่อย
เดี๋ยวนะไม่แตกวะเนี่ย ทุกคนขอโทษด้วยนะลำโพงทุกคนอาจจะแตกนะขอนี้ขอโทษนะครับ หัวร้อนหัวร้อน เฮ้ย ผมจะเล่นแบบเงียบๆดีไหมนะ ก็พูดนี่แหละ ปกติเวลาเล่น free fire จะไม่ค่อยพูดเนาะเกลียด พูดมากพูดไม่รู้เรื่อง เพื่อนบัง เล่นกาก อ้าวตายโอเคต้องพูดว่าเล่นกากเพิ่งจะ อ้าวตายอีกตัวหนึ่งโอเคเราเล่นเก่งเป็นไงเราเล่นเก่งอย่างทุกคนถ้าเกิดเรายิงแบบนี้เราก็เล่น เฮ้ย ย่าบามาด้วย เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาชุบกัน นี่เออนะครับแขกรับเชิญอ้าวนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ขอบคุณนะ
เออนะครับแขกรับเชิญของเรา แขกรับเชิญของแก๊ง The แก๊งสายฮา channel นะครับ มี The แก๊งสายฮาอีกช่องหนึ่งด้วยคือ The แก๊งสายฮามีสองช่องนะทุกคน เออ The แก๊งสายฮามันมีตั้งช่องเดียวเท่านั้น <laughs> เออแต่ผมมีคำว่า channel ไงเออผมไม่ซ้ำกับใครละ อ้าวชนะเฉยกดไลค์ให้แขกรับเชิญของเราเลยครับแม่อ้าวกดหน้าผิด เออเดี๋ยวนะผมฆ่าได้กี่ตัวโอ้สองตัวก็ยังดีนะทุกคน ก็ยังดีที่ฆ่าก็ยังดีกว่าฆ่าไม่ได้สักตัวนะนะ เกมนี้ยังชนะนะครับทุกคน บอกเราได้เราจะไปช่วยถึงที่ เราจะไปช่วยถึงที่เราจะบุกกองทัพพัด เราจะไปช่วยถึงที่เออ เราจะไปช่วยถึงที่ เอ้ย ไม่ไหวแล้วผมโกรธ
Double kill.
จะระเบิดอารมณ์แล้วคน มาทุกคนเตรียม ผมจะระเบิดอารมณ์แล้ว ว้าว เอ้ยอยู่ไหน ออกมาดิวะไอ้ไม่เกิน เออ ลงมาสิ เรามาแล้วมาแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเกิน เป็นคลิป free fire ผมไม่พูดนะ อ่าแล้วก็จะไม่พูดตอนเล่น <laughs> ตอนแบบเนี่ยเราก็ต้องพูดนะว่าเกิดไม่พูดก็จะไม่มีสีสันนะครับทุกคน สีสันมันก็มาพร้อมด้วยการแสบแก้วหูว่าผมชอบตะโกนใส่กล้อง ผมก็เป็นอะไรไม่รู้เป็นเด็กที่ชอบตะโกน ตะโกนเอาตะโกนเอาแล้วนี่ก็ไม่ตาย เออ ตายแล้วตอนนี้ แล้วคาดว่ามันน่าจะมาทางประตูนี้ ไม่ ไอ้วะ เปิดมาแล้วครับแขกรับเชิญของเรา อ้าวตก
First blood.
บุกเลยครับทุกคน โอ้โหย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาโดนหัวเลยทุกคน โชคดีโชคดี ตายเถอะตายเถอะโอ้ยเออ เออเออ จบเกมนี้ให้ได้เอิญ เออ ป้า เสียงแหบเจ็บคอเออ
I am the whispering shadow and the roaring flame.
ผมยอมรับนะผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งเลย ไปทางกากด้วยซ้ำแต่ ผมก็อยากให้ทุกคนดูผมเล่นเพราะว่าคลิปนี้ มันเป็นคลิปเกมทุกคนชอบดูเกมไหนคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนี้เลย ชอบชมชอบตอนผมไม่พูดหรือว่าผมตะโกนใส่กล้องหรือผมพูดปกตินะทุกคนหรือจะพูดแบบมันๆนะแต่พูดมันก็ไม่ค่อยถนัดหรอกเจ็บคอ เจ็บคอก็พูดอย่างกับคนอื่น โอ้โหยิงโดนอีกแล้วเอา เย้ ระเบิดมาอีกอ้อแอะ โอ้ยทุกคน จะแพ้แล้วทุกคน เออจะแพ้ไม่แพ้ไม่สนใจชีวิตประจำวันดีกว่าเลย ผมก็อยากเต้นฉากาให้มันดีๆนะแต่ มันยังไม่เสถียรนะทุกคนเวลาเต้นฉากาแล้วนะแต่กล้องของเราก็ เราเราทำต้องทำตามใจเราใช่ไหม แง่ ปังปังไม่ตายโอเค ผมแค่แรกไม่ต้องอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าเกิดมีคนยิงโอ้ ผมตายแทน เขายิงผมไม่ตายเขาแต่ผมยิงเอ้ยเขาเขายิงผมตายผมยิงเขาไม่ตาย สุดยอดเด็กชายพีพี เออแพ้ทุกคน